ภายใต้ผืนฟ้าและบรรยากาศแสนอึมครึม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนจะตกลงมาได้ทุกวินาที ผนวกกับเสียงฟ้าร้อง ลอยแผ่วมาแต่ไกล ราวกับเป็นสัญญาณเตือนให้คนเดินทางอย่างระมัดระวัง ซึ่งโอมกับปอนสองหนุ่มวัยทำงานก็เป็นหนึ่งในนั้น พวกเขาขับรถเดินทางแต่เช้า เพื่อไปงานแต่งเพื่อนสนิท ที่อยู่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีปอนเป็นคนขับ ซึ่งการจะข้ามไปยังอำเภอศรีสวัสดิ์ ผู้คนมักจะข้ามฟากโดยการขึ้นแพขนานยนต์กันเป็นส่วนใหญ่ ทว่าปอนกลับเลี้ยวไปอีกทาง อย่าบอกนะว่ามึงจะไปถนนเส้นนั้น เรามาก่อนวันงานตั้งหนึ่งวันเดี๋ยวกูพา